คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ มาดูนะครับว่าแหล่งน้ำ ที่เอาไปใช้ บน นะครับ บนสวนทุเรียน นะครับว่า มาจากไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คลองกายนะครับ ซึ่งน้ำก็จะ เยอะแบบนี้ทั้งปีนะครับ นะครับก็ใช้วิธีการนะครับ ปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำจากจุดตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเก็บไว้ที่ บน สระที่ขุดเอาไว้นะครับ แล้วก็จากสระที่ขุดเนี่ยก็สามารถจะทำการลักน้ำ นะครับไป รดทุเรียนนะครับ ทุเรียนเนี่ยนะครับต้นเล็กๆเนี่ยอาจจะ รดแค่ สัก5 นาทีนะครับ แต่พอเป็นทุเรียนใหญ่นะครับ หรือกำลังได้ผลเนี่ย ก็มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดเป็น กำลังเป็นดอก ก็ลด30 นาที กำลัง เป็นผลก็เป็นชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้น้ำอย่างมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็วันก่อนก็ น้ำหลากนะครับพวก ท่อบัวอะไรก็หลุดลอยหมดนะครับตอนนี้ก็ เกือบสัก 5-6 เดือนแล้วนะครับ ของ บนกรุงชิงเนี่ยไม่ต้องรดน้ำนะครับฝนตกทุกวันคือเกือบวันเว้นวันไม่เว้นช่วงเลยนะครับก็เลยไม่ต้องรด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊ม นะครับของที่บ้านเนี่ย ตอนนี้ มัน เสียนะครับจริงแล้วของที่บ้านจะตั้งเอาไว้ตรงนี้ เป็นปั๊ม4 สูบตัวใหญ่นะครับเกือบ 200,000นะครับ ก็เวลาปั๊มเนี่ย ปั๊มขึ้นไปก็เป็น ใช้ ตัวท่อ3 นิ้วเลยนะครับแล้วก็ ขึ้นไปจากตรงเนี้ยไป ที่สระเนี่ยเกือบ800 เมตรได้นะครับจากตรงเนี้ย หรือเกือบกิโลนะครับก็ปั๊มขึ้นไปนะครับ แต่ว่าพอมันเสียแล้วเห็นว่าช่างบอกว่าซ่อมไม่ได้นะครับ ก็เลยที่บ้านเนี่ย จะซื้อ ตัว3 สูบเดี๋ยวผมจะ อีกแปลงหนึ่งใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ให้ดูว่า นะครับตัว3 สูบเนี่ยจะแต่ซื้อ2 ตัวนะครับใช้ท่อ นะครับ2 นิ้ว นะครับแต่2 ตัวเพราะว่าแปลงทุเรียนมันหลายแปลง นะครับที่ใช้น้ำจากตรงนี้นะครับ ก็เลยจะต้อง ใช้ <coughs> ไอตัว3 สูบนะครับที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ใช้น้ำมันเบนซินน้ำมันโซล่าทั้งหมด นี่ของคนอื่นนะครับลองดู นี่เขาใช้ ตัวปั๊ม นะครับ ตัวปั๊มแล้วก็ใช้ตัวยันมานะครับ ลากปั๊ม เป็นจ่ายกระแสไฟนะครับ จ่ายกระแสไฟ เพื่อที่จะปั๊มน้ำ ไม่ใช่นะครับอันนี้ใช้สายพาน อันนี้ของคนอื่นเขาปิดเอาไว้นะครับ เดี๋ยว ค่อยไปดูที่ ในแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับ ในแปลงอีกแปลงหนึ่งที่ใช้ ที่จะซื้อมาแทนที่ตัว ปั๊มสี่สูบตัวใหญ่นะครับแต่ซื้อมา2ตัวนะครับอันนี้ก็คือแหล่งน้ำนะครับ ที่นำไปใช้บนสวนนะครับก็จากนี้ เอาจากนี้ไปแล้วก็ นะครับเราจะสังเกตนะครับนี่ของ คนอื่นเขาเนี่ย คือตลอดสาย ของ คลองกลายนะครับ จะมีเนี่ยพวก นะครับตัวปั๊ม นะครับแล้วก็ตัวแป๊บเนี่ย นะครับมาปั๊มน้ำเพื่อไปใช้ที่สวน แต่ก็คือไม่ใช่ว่าใช้รถเลยนะครับจะต้องมีสระหรือมีตัวแท้งน้ำขนาด 2,000 หลายใบนะครับ เอาไป พักน้ำก่อนแล้วก็ใช้การลักน้ำ นะครับ ลด ต้นทุเรียน ถ้าเกิดใช้ ถ้าปั๊มแล้วก็ลดเลยเนี่ย ความแรงเนี่ยลดได้ทีละแถว เสียเวลาเยอะนะครับโอ้บางที เมื่อก่อนเนี่ยอยู่แปลงหนึ่งที่จะไปดูประเดี๋ยวเนี่ยครับ ไม่มี สระไม่มีแทงน้ำ แล้วก็ต้องปั๊มรถทีละแถวเลยทีละแถว คือต้นทุเรียน มันก็ใช้เวลานานแต่ถ้าเกิด เป็น มีแท้งหรือว่ามี ตัวสระที่อยู่สูงสุดแล้วก็ใช้การลักน้ำลงมาลดเนี่ยได้ทีละ3แถว มันก็เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู อีกที่หนึ่ง นะครับ ที่ ใช้ตัวปั๊มนะครับ3สูบ